J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ น้องน้ำมนต์น้องเลิฟเลิฟนะคะ น้องดิฟนะคะ น้องมีนา น้องการนะคะ น้องขวัญข้าว น้องริตา น้องไททันค่ะ น้องเรโอ สวัสดีครับ คุณครูเข้ามาแล้วนะคะ คุณครูเข้ามาแล้วนะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้หยุดเสาร์อาทิตย์สองวัน ได้หยุดเสาร์อาทิตย์สองวัน นอนอิ่มไหม
ชอบครับ
อ่า น้องมิรินนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ น้องปลื้มนะคะ น้องมิรินสวัสดีค่ะ น้องปลื้มสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนนะคะ อนุบาลสองนะคะ ไหนเด็กๆบอกคุณครูสิ เด็กๆอยู่อนุบาลสองทับอะไรคะ
ทับหนึ่ง
โอ้โห
ครับ
เก่งมากเลยสองทับหนึ่งนะคะ เอ๊ะเรามีสัญลักษณ์ห้องด้วยนะ แล้วมีสัญลักษณ์เป็นผลไม้นะคะ ผลไม้ประจำห้องด้วยนะ ไหนเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ผลไม้นะคะประประจำห้องของเรานะคะ คือผลไม้อะไรคะ แน่เด็กๆไม่รู้ เด็กๆไม่รู้ <laughs> ใครรู้บ้างยกมือขึ้น มีใครรู้บ้าง <laughs> ผลไม้อะไรคะ ผลไม้อะไรคะ ห้องอะไรคะ บอกชื่อผลไม้สิ บอกชื่อผลไม้ถูกไหม
เอา
ว้าว เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ ไหนมีใครรู้บ้าง มีใครรู้บ้าง ผลไม้ของเราคืออะไรนะ อ่ะให้ทายใหม่เร็วให้ทายใหม่
ครูเรียนครับ
โอ้โห ทำไมน้องดิฟรู้ล่ะ
ครูเรียน
<laughs>
ยายบอกนะ บอกเป็นยายบอก
ครูเรียนยายบอกครับ
ค่ะ ครูปุ๊กว่าแล้วแหละน้องดิฟบ่าต้องมีคุณยายบอกอยู่ข้างๆแหละครูปุ๊กได้ยินนะ ผลไม้ประจำห้องเรียนของเรานะคะ คือห้องทุเรียนนะคะ แค่ได้ยินชื่อนะคะ ก็อืม น่าทานแล้ว <laughs> อ่าเด็กๆเข้ามาสู่ห้องเรียนกันแล้วนะคะหนึ่งรูปภาพก่อนเลยนะคะ ขอรูปภาพเด็กๆนะคะ เช้านี้นะคะ ดูท่าทางน่าจะสดใสนะ ไหนดูหน้าสดใสของเด็กๆกันหน่อยสิ ไหนยิ้มหวานๆนะ ยิ้มหวานๆนะเลโออยู่ไหนนะเลโอว้า <laughs> เพื่อนๆตกใจหมดแล้วเห็นหน้าเลโออะ เลโอ เลโอเลโอเป็นอะไรลูก <laughs> เลโอยิ้มหวานแต่เช้าเลยล่ะเพื่อนๆมองอยู่นะ เพื่อนๆมองมาเพื่อนๆมองอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นเลโอไหมคะ เพื่อนๆเห็นเลโอไหม ตอนนี้เลโอเป็นอะไรอยู่คะไหนเพื่อนๆถามเลโอสิ
เป็นอะไร เป็นอะไร
เลโอเป็นอะไรนั่งตะแคงให้ด้วยหันหน้ามาอีกทีหนึ่งน้ำตาไหลเต็มเลย
เดี๋ยว
อะเลโอใครขัดใจเลโอเนี่ย ฮะ ไหนเลโอหันหน้ามาหาคุณครูก่อนเร็ว เร็วหันหน้ามาหาคุณครูหาเพื่อนๆก่อนเร็วเพื่อนๆมองเห็นไหมเพื่อนๆรออยู่นะ เห็นไหม เพื่อนๆรอแล้วนะ อ่าเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนะ
แม่ เลโอ
ถ่ายค่ะ
เลโอ
อุ้ยเพื่อนๆเรียกแล้วนะ
เลโอ หาลังมาสิเลโอ
ดูสิ
ใครเนี่ย
เลโอเขางอนใครไม่รู้แหละ
เลโอ
เพื่อนๆพากันเรียกเลโอแล้วเห็นไหมเนี่ย อ่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้เลโอเขางอนก่อนนะแป๊บหนึ่งนะอ่าเด็กๆมา
ไหนค่ะ
ยิ้มหวานๆนะขอหนึ่งภาพค่ะเอาน่ารักน่ารักนะคะสวยๆเลยนะจุบุจุบุเลยหนึ่งทีค่ะหนึ่งสองพร้อมไหมหนึ่ง สองสาม
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียนจบแล้วเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเรียน
อ่าน้องภูผาสวัสดีนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ อุ้ยวันนี้สมาชิกมาเต็มเลยอ่ะ
ยายเปิดไฟ มองไม่เห็น
น่ารักกันจังเลย
เดี๋ยวหนูทำให้อย่างนี้หนูต้องเรียนหนังสือ
ถ้าเด็กๆนะเข้าสู่ห้องเรียนกันแล้วนะคะเปิดมานะคะด้วยเช้าวันจันทร์อันสดใสกันเลยนะ แน่หน้าตาสดใสกันทุกๆคนเลยนะคะยกเว้นเลโอค่ะยังไม่หายงอนเลยนะคะยังไม่หายงอนเลยนะ ดูเลโอนะเพื่อนๆเห็นนั่นน่ะ <laughs> อ่าถ้าเด็กๆนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เช้าวันจันทร์กันเลยนะคะ ขอเปิดนะคะด้วยนิทานกันก่อนเลยนะ วันนี้นะคุณครูมีนิทานสนุกด้วยแหละ ถ้าเลโอยังไม่หันหน้ากลับมามองนะ มองคุณครูและเพื่อนๆนะ เลโอไม่ได้ดูแน่ๆเลย มาดูซิว่าวันนี้นะคะครูปุ๊กเตรียมนิทานอะไรนะ มาฝากเด็กๆกันด้วย ตัวอะไรก็ไม่รู้เลย ตัวเขียวๆ วันนี้พาเจ้าตัวเขียวๆนะคะ มาทักทายเด็กๆกันด้วยนะ <laughs> อุ้ยน้องมิลิน น้องมิลินโชว์กล้ามเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
น้องมิลินมีกล้ามเหรอ <laughs>
ไม่มี
ไม่มี <laughs> อ่า พร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูเจ้าตัวเขียวๆกันหรือยังนะ
พอแล้วค่ะ
เจ้าตัวเขียวๆนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ อยากเห็นหรือยังคะ อยากเห็นเขาไหม อ่า
อยาก
อยากเห็นนะ มาดูเลยนะคะ นี่ค่ะ เจ้าตัวเขียวๆที่คุณครูพูดถึงนะคะ อ่า ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ
ไม่รู้
เจ้าตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรนะ เด็กๆรู้จักเขาไหม <laughs> เจ้าตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่ามังกรนะคะ เจ้ามังกรน้อยนะคะ
มันน่ากลัวจริง
ยังเด็กอยู่ด้วยนะ มังกรตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าปุ๊บปั๊บนะคะ เจ้ามังกรตัวนี้นะ มีชื่อว่าปุ๊บปั๊บมังกรพ่นไฟ แน่ปุ๊บปั๊บนะคะ เป็นมังกรพ่นไฟด้วยนะ แต่ดูภาพสิคะว่า เอ๊ะ ทำไมพ่นไฟออกมาทำไมไม่มีไฟนะ มีแต่ควัน เห็นไหมคะ อยากรู้กันหรือยังคะ อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
ถ้าอยากรู้นะ เรามาดูกันเลยนะ นะพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆทำการปิดไมค์ให้กับคุณครูด้วยนะ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ตื่นได้แล้วลูก แม่มังกรส่งเสียงเรียกลูกมังกรในตอนเช้า โอ้ยมอไม่อยากจะลุกจากที่นอนเลย อากาศกำลังดีเลยฮะแม่ มังกรเด็กๆต้องตื่นแต่เช้าทุกวัน เพื่อไปโรงเรียนที่โรงเรียนของมังกร โรงเรียนมังกรก็จะมีคุณครูมังกรใจดี ผู้ที่สอนให้กับลูกมังกรทุกตัว เติบโตขึ้นเป็นมังกรพ่นไฟที่ยอดเยี่ยม มังกรเด็กๆจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรง แต่ปุ๊บปั๊บไม่สนใจ มังกรทุกตัวเกิดมาก็เพื่อพ่นไฟอย่างสง่างามอยู่แล้ว ไม่เห็นจะต้องฝึกเลย ปุ๊บปั๊บบ่น เวลาที่เราพ่นไฟ เราจะต้องรู้จักป้องกันความร้อนจากไฟด้วยนะครับ คุณครูมังกรสอนเด็กๆนะ แต่ปุ๊บปั๊บฟังแล้วก็ยังแอบบ่นอยู่ดี ทำไมคุณครูจะต้องให้เราทำอะไรที่มันยากๆด้วยนะ น่าเบื่อจังเลย อ้าว ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บตั้งใจเรียนหน่อยสิ หลับอีกแล้วนะ มีมี่สะกิดปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บไม่ตั้งใจเรียน แถมบางวัน ปุ๊บปั๊บยังแอบหนีคุณครูมังกร ออกไปเที่ยวเล่นเสียอีก และแล้ววันเวลาก็ผ่านไป จนถึงงานฉลองปิดภาคเรียนก็ได้มาถึง ในงานนี้ลูกมังกรทุกตัว จะต้องแสดงความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมา ว้าว อะไรกันนั่น เพื่อนๆทั้งโรงเรียนต่างพากันตื่นเต้น เมื่อได้เห็นความสามารถของบิ๊กที่กำลังพ่นไฟลูกใหญ่ที่สุดในงานเลย โอ้โห บิ๊กเก่งจังเลย ลูกมังกรแต่ละตัวต่างก็พ่นไฟได้อย่างเก่งกาจ ดูลูกมังกรที่ชื่อลูปสิ โอ้โห ลูป ลูปพ่นไฟได้ไกลที่สุดเลย เพื่อนๆตบมือให้กับลูปเสียงดังสนั่น มีมี่ มีมี่มาแปลกกว่าใครเลย เพราะว่าเธอสามารถพ่นไฟน้ำแข็งได้ด้วย แม่ของมีมี่ดีใจเหลือเกิน ที่ได้เห็นความสามารถของลูกสาว มีมี่ มีมี่เก่งจังเลยลูก มีมี่ เสียงคุณแม่นะคะ คอยให้กำลังใจมีมี่นะ อ่ะ เราลองมาชมความสามารถของปุ๊บปั๊บกันบ้างนะคะ แขก แขก วิ แขก ปุ๊บปั๊บ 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 อ้า ตายแล้วลูก ตายแล้วลูก ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ได้ยินเสียงแม่แว่วๆมาโธ่ ปุ๊บปั๊บลูกแม่ ขายหน้าจริงๆเลย ปุ๊บปั๊บ ไม่สามารถพ่นไฟได้เหมือนกับมังกรตัวอื่นๆเลย เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าปุ๊บปั๊บนะพ่นไฟไม่ออกเลยนะคะ ออกมาแต่ควันนะคะ เป็นควันสีดำๆเลยนะ โอ้ยแม่ของปุ๊บปั๊บนะคะ อายอายอายจังเลย ปุ๊บปั๊บเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้เองว่าทำไมคุณครูมังกรถึงต้องให้มังกรเด็กๆฝึกนู่นฝึกนี่อยู่ตลอดเวลาเลย หลังจากวันนั้นปุ๊บปั๊บของเราก็เปลี่ยนไป คุณครูครับ คุณครูครับ ช่วยฝึกการพ่นไฟให้กับปุ๊บปั๊บด้วยนะครับ เพื่อนๆลองถ่ายสิว่าปุ๊บปั๊บนะคะ จะสามารถฝึกฝนตนเองนะ จนมีความสามารถนะคะ ในการพ่นไฟนะคะ ได้แบบไหนกันเอ่ย แน่ เป็นอย่างไรบ้างคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟังนิทานของคุณครูนะ อึ้งไปเลย ใช่ไหมคะ ไหนเด็กๆบอกคุณครูสิ นิทานเรื่องนี้นะคะ ปุ๊บปั๊บเป็นเด็กอย่างไรคะ ใครบอกคุณครูได้นะ ปุ๊บปั๊บเป็นเด็กอย่างไรคะ
นะ ก็ ต้องเป็นคอยแข่งกับเพื่อนว่าใครได้
ไหนบอกคุณครูก่อนว่าปุ๊บปั๊บนะ ถ้าปุ๊บปั๊บเป็นเด็กนะ ปุ๊บปั๊บเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนหนังสือไหมคะ ตั้งใจเรียนไหมคะ
ไม่ตั้งใจเรียนค่ะ
ไม่ตั้งใจเรียนเลย
ใจครับ
เด็กๆเห็นไหมคะ และนี่นะคะก็คือผลเสียนะคะของปุ๊บปั๊บนะคะ
มาถึงวงโดด
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ปุ๊บปั๊บถึงไม่สามารถพ่นไฟนะคะ ได้เหมือนกับเพื่อนๆนะ เพราะว่าปุ๊บปั๊บนะคะ ไม่ตั้งใจเรียนเลยนะคะ เวลาที่คุณครูสอนนะคะ
ตั้งใจเรียนไม่ได้เป็นมังกร
คุณครูพยายามให้ปุ๊บปั๊บฝึกนู่นฝึกนี่นะ แต่ว่าปุ๊บปั๊บก็ไม่ยอมฝึกด้วยนะคะ เอาแต่หนีเที่ยวนะคะ แล้วก็เผลอหลับนอนด้วยนะ เวลาเรียนหนังสือเห็นไหมคะ เห็นไหมนี่คือผลเสียของการไม่ตั้งใจเรียนนะคะทำให้ปุ๊บปั๊บนะคะ ไม่สามารถพ่นไฟได้แบบเพื่อนๆเลยนะคะ เด็กๆดูนะ ดีไหมคะแบบนี้ ดีไหมคะ
ไม่ดี
ดีไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีนะคะ ไม่ดีเลยนะ เป็นเด็กไม่ตั้งใจเรียนนะคะ เราก็จะฝึกนู่นฝึกนี่อ่านเขียนไม่ได้นะคะ สุดท้ายเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆกลายเป็นเด็กเก่งไปเลยนะ แต่ดูปุ๊บปั๊บสิ เห็นไหม ต้องมาเรียนเป็นคนสุดท้ายเลยเห็นไหมคะ ทำให้คุณแม่นะคะ ผิดหวังด้วยนะ ถ้าลูกๆนะคะ เด็กๆไม่ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ คุณแม่จะเสียใจมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ กิจกรรมของเด็กๆในวันนี้นะคะ หน้าสุดท้ายเลยนะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าปุ๊บปั๊บและเพื่อนๆนะคะ ใครเป็นใครนะคะ เอ๊ะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ มาเล่นเกมนะคะ จับคู่ภาพกับเงานะคะ ให้ถูกต้องนะคะ จะมีเงาสีม่วงนะคะ สีแดง สีฟ้า และสีชมพูนะคะ ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนกันบ้างนะ แน่ถ้าเด็กๆอยากเล่นเกมนะคะต้องมาเปิดดูคลิปวิดีโอของคุณครูดูกันอีกรอบนะคะเดี๋ยวรอบบ่ายนะลองเล่นกันสนุกๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะได้ฝึกทักษะการสังเกตนะ แต่ตอนนี้นะคะได้เวลาเรียนกันแล้วนะ ให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือนะคะบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะขึ้นมากันต่อเลยนะ เล่มนี้นะคะเล่มนี้นะ เอ๊หนังสือของเด็กๆนะคะยังอยู่ดีไหมคะไหนใครทำหนังสือขาดแล้วบ้างไหม ใครทำหนังสือขาดบ้างไหม ไม่ขาดนะยังใหม่อยู่นะ อ่าเมื่อเด็กๆนะคะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วนะต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะมาเปิดในหน้านี้เลยหน้าที่เท่าไหร่นะ เอ๊ะใครจะบอกคุณครูได้นะ ให้เด็กๆนะคะเปิดหนังสือนะคะมาในหน้าที่ สามสิบนะคะ และเมื่อเด็กๆนะคะเปิดหนังสือมาในหน้าที่สามสิบกันแล้วนะให้เด็กๆนะคะเตรียมสีนะคะเตรียมสีขึ้นมากันด้วยนะ แต่ว่าเด็กๆอย่าเพิ่งจับสีนะให้เตรียมไว้ก่อนนะถ้าเด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพก่อนคุณครูนะไม่ฟังคำอธิบายนะคะเด็กๆอาจจะระบายสีรูปภาพนะคะผิดก็ได้นะ และถ้าเด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพผิดนะสีลบออกไหมคะ
ไม่ค่ะ
สีลบออกไหมคะ สีลบ
ไม่
ไม่ออกครับ
ไม่ออกนะคะสีลบไม่ออกนะ ยิ่งลบนะคะก็ยิ่งเลอะนะฉะนั้นนะคะเด็กๆเตรียมสีขึ้นมานะคะกันไว้ก่อนนะ มาฟังคำอธิบายกันก่อนนะคะ
แค่ไหนแค่นี้โอเค
อ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
อันนี้เข้มๆนะ
เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยั
นะคะ
ง
โอเค
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
รอ
ค่ะถ้าเด็กๆถ้าเด็กๆนะคะพร้อมแล้วนะคะเปิดหนังสือมาแล้วนะเด็กๆลองมาสังเกตดูที่รูปภาพกันเลยนะ
พร้อมแล้วครับ
วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของการดูแลของใช้ส่วนรวมนะคะเด็กๆรู้จักของใช้ส่วนรวมไหมคะ รู้จักไหมคะ ของใช้ส่วนรวมนะคะนั่นก็หมายถึงว่าเป็นสิ่งของนะคะที่เรานะคะต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นนะ
จากค่ะ
เรามีสิ่งของนะคะที่เราต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นไหมคะ มีไหมคะ มีไหมคะ มีค่ะ
ครับ
มีนะคะ และถ้าเรานะคะจะต้องใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะ เราจะมีวิธีการดูแลรักษาของใช้ส่วนรวมนะคะ ได้อย่างไรกันบ้างนะ เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะ สามารถบอกได้ไหมถ้าเป็นของใช้ส่วนรวมนะคะ ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ของใช้ส่วนตัวนะ ของใช้ส่วนรวมนะคะ คือสิ่งของที่เราใช้ร่วมกับผู้อื่นนะ แต่ถ้าเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ นั่นคือของใช้ที่เราใช้เพียงคนเดียวนะคะ
ใช้เสร็จแล้วก็เก็บที่นะครับ
อ่าเก่งมากครับ ใช้เสร็จก็เก็บที่นะคะ ไหนเด็กๆบอกคุณครูซิมีอะไรบ้างคะที่เป็นของใช้ส่วนรวมนะ
ใครอะ
มีอะไรบ้างคะ
แล้วก็ได้
ไหน
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำครับ
บับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ของเล่น
ห้องน้ำนะคะ เวลาเด็กๆอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็ถือว่าเป็นของที่เราต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นนะ อ่าเก่งมากครับ
พ่อ
ใครมีคำตอบอื่นอีกครับ น้องกันยกมือเหรอ
หน้าสวยกว่าอีก
น้องกันยกมือเหรอ <laughs> อ่าไหนใครมีคำตอบอื่นอีกบ้างคะของใช้ส่วนรวมนะ
คนที่ร้องอยู่
มีอะไรบ้างคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกล่ะ ถ้าเด็กๆนะคะบอกคุณครูไม่ถูกนะ
ของเล่น
เด็กๆดูมาที่รูปภาพได้นะคะ สังเกตมาที่รูปภาพเลยนะคะ ของใช้นะคะ สิ่งของที่เราต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นมีอะไรบ้างนะ ดูที่ภาพแรกเลยนะคะ เด็กผู้หญิงนะคะ คนนี้นะ
ไม่ดูหน้า
กำลังช่วยคุณครูนะคะ ลบกระดานเลยนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น่ารักจังเลยนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักจังเลยนะคะ ช่วยคุณครูด้วย ต่อไปนะคะ ภาพที่สองนะ ภาพที่สองเป็นการปิดน้ำนะคะ เป็นการช่วยคุณครูปิดน้ำนะคะ เมื่อเห็นนะคะ อุ๊ย ใครเปิดน้ำทิ้งไว้ และลืมปิดน้ำ ถ้าเราเห็นนะคะ เราจะต้องช่วยกันนะคะ ปิดน้ำทันทีเลยนะ เดินผ่านไปไม่ได้นะ ถ้าเด็กๆเห็นน้ำไหลนะคะ แสดงว่าต้องมีคนนะคะ ต้องมีเด็กนะคะ เปิดน้ำเอาไว้นะ และลืมปิดนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ อีกหนึ่งภาพนะคะ สังเกตที่เด็กผู้ชายนะคะกำลังถืออะไรอยู่นะ ถืออะไรอยู่นะ เขากำลังถือ
ต้นไม้ค่ะ
อ่าเขากำลังถือบัวรดน้ำเลยนะคะ แสดงว่าเขากำลังช่วยคุณครูนะคะรดน้ำต้นไม้แน่ๆเลย เห็นไหมคะ ช่วยคุณครูนะ ต่อไปนะคะ ภาพสุดท้าย มาดูภาพสุดท้ายกันนะคะ ในภาพสุดท้ายเด็กผู้หญิงคนนี้ ในมือเด็ดอะไรอยู่คะ
ไม่ไม่ไม่ฟังครูเลย
เก็บต้นไม้ ดอกไม้
เก่งมากค่ะ เด็ดดอกไม้เล่นนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ
ไม่
เด็ดดอกไม้นะคะในสวนนะ
ไม่ดี ครับ
อ่า เด็ดเล่นแบบนี้ทิ้งทิ้งเต็มพื้นเลยนะคะ
ปิดไฟอะไร
แบบนี้ดีหรือไม่ดีคะ
ปิดไฟปิด
ไม่ด
ไม่ดีีครับ
ไม่ดีเลยครับ ใช่ไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
ต่อไป นะคะ เด็กๆมาดูวิธีการอ่ะเด็กๆมาฟังคำอธิบายกันบ้างนะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพนะคะ ที่แสดงการดูแลของใช้ส่วนรวมนะ
ที่เปิดก็ปิด
จะมีอยู่สี่ภาพนะคะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพนะ
ไม่ได้
ที่แสดงการดูแลของใช้ส่วนรวมนะคะ
ไม่ได้ เราเบราว์เซอร์เบราว์เซอร์เครื่อง
มีภาพไหนกันบ้างคะ
ป้องปกป้องกันไม่ให้เราเข้า ไม่ให้ไม่ให้เข้าถึง
ภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามภาพที่สี่
ไมโครโฟน
แสดงว่าปิดอยู่
เข้าไม่ได้
ภาพที่สามครับ
แสดงว่าปิดอยู่นะ แต่ว่าลองคลิกอีกทีดูว่าเปิดไหม
ข้อที่ หนึ่งกับข้อที่สองกับข้อที่สามค่ะ
ตรงนี้คือจะเปิด ไม่ได้เนี่ย
เก่งมากครับ มีภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งนะ เด็กผู้หญิงนะคะ ช่วยคุณครูนะคะ ลบกระดานนะคะ เป็นการช่วยคุณครูนะคะ ดูแลของใช้ส่วนรวมนะคะ ได้แล้วนะหนึ่งภาพนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ ภาพที่สองนะคะ ก็จะเป็นการช่วยคุณครูนะคะ ปิดน้ำนะ เห็นไหมคะ เมื่อเห็นนะคะ น้ำไหลนะคะ เมื่อเห็นน้ำไหลนะคะ มีเด็กบางคนนะคะ เปิดน้ำทิ้งไว้และลืมปิดนะคะ เราจะต้องอ่าถ้าเราพบเห็นนะคะ เราก็จะต้องทำการปิดนะคะ เพื่อเป็นการช่วยคุณครูนะคะ ดูแลของใช้ส่วนรวมนะ เป็นการประหยัดกันด้วยนะคะ รู้จักคุณค่านะคะของทรัพยากรกันด้วยนะ ทรัพยากรน้ำนะคะ ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ ต่อไปค่ะอีกหนึ่งภาพนะคะ ภาพไหนเอ่ย ภาพไหนเอ่ย ภาพไหนคะที่เป็นการช่วยคุณครูดูแลนะคะ ภาพที่ สามนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ช่วยคุณครูนะคะ ดูแลต้นไม้นะคะในโรงเรียนนะ เป็นการช่วยคุณครูดูแลนะคะ ภาพนี้นะคะ ช่วยคุณครูนะคะรดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ เอ๊ะและภาพสุดท้ายนะคะ ภาพสุดท้ายเด็กผู้หญิงนะคะ เด็ดดอกไม้เล่นนะคะ แบบนี้นะ เป็นการช่วยคุณครูดูแลของใช้ส่วนรวมไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องระบายสีนะคะ ระบายสีรูปภาพนะคะ กี่รูปภาพนะ
ไปเด็ดบ้าน
สามครับ
สามครับ
กี่ภาพคะ
สามครับ
สามภาพนะคะ
สอง
เก่งมากค่ะ และเมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพเสร็จแล้วนะ
ไปเด็ดบ้านคนอื่นเลยนะ
เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีคำอ่านนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นออก
ตามรอยเส้นประนะ
โดนดุ
อยู่ด้านล่างรูปภาพนะคะ
โกรธ
ให้เด็กๆนะคะทำการฝึกเขียนคำตามรอยเส้นประกันด้วยนะ
ต้องเขียนอย่างนี้ด้วยนะ
อ่าดูภาพตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆนะคะสังเกตที่ภาพตัวอย่างของคุณครูนะ
มาใส่เอาเลื่อยตัด ตัดแขน
เห็นไหมคะ เอ๊ะคุณครูระบายสีรูปภาพสวยไหมคะ
ตัดตัด ตัด
คุณครูระบายสีรูปภาพสวยไหมคะ
สวยครับ
อยากเห็นของเด็กๆกันบ้างจังเลยนะคะ ดูนะคะว่าของเด็กๆนะ จะระบายสีรูปภาพนะคะ ได้สวยกันหรือยังนะ อยากเห็นจังเลยนะคะ และเด็กๆนะคะสามารถเขียนคำนะคะ
ไม่เห็นเป็นต้นเยอะ
ตามรอยเส้นประนะ ได้ตรงตามรอยเส้นประกันหรือยังนะ อยากเห็นผลงานของเด็กๆจังเลยนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะ ต้องรบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยถ่ายรูปนะคะ และส่งงานของเด็กๆนะคะ ให้กับคุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักกันจังเลยนะคะตั้งใจเรียนกันทุกๆคนเลยนะคะ
ไปลงอะไรมาตกกับทุกอะเอ้ย กำลังทุกคน
ก้มหน้าก้มตานะ ระบายสีรูปภาพกันใหญ่เลยนะ
แม่จะให้ดู จะไม่นาที วะ โอเควันนี้แม่ซื้อขนมจีนมากินไหมเฮ้ย เยอะเลยนะเล่นระบายแข่งกันเปล่า เปิดระบายกัน อ่ะ
วันนี้นะคะหมดเวลาของคุณครูปุ๊กกันแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
เอ้ยเสื้อสี
เวลาของคุณครูปุ๊กนะคะ หมดไวๆนะคะ จะต้องไปอีกแล้วนะ จะได้กลับมาพบกับเด็กๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูปุ๊ก
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
พบกันพรุ่งนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งงานให้กับคุณครูด้วยนะ